ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐมได้ดำเนินงานตามบทบาทภารกิจ และนโยบายของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยตระหนักถึงหน้าที่ที่สะท้อนปัญหาด้านการเกษตร ด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมของเกษตรกร เปิดเวทีเพื่อให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ แสดงความคิดเห็นในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม รวบรวมวิเคราะห์จัดทำความเห็นและข้อเสนอแนะ โดยมุ่งหวังให้ความเห็นชอบ และข้อเสนอของสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐม สามารถนำไปใช้ในข้อมูลในการพิจารณากำหนดนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐมจึงได้ดำเนินงานโครงการและกิจกรรมที่เกิดจากการรวบรวมปัญหาของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลงานมีดังนี้ หนึ่ง การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการพัฒนาการเกษตร การประชุมเวทีรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้เสีย เพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาของเกษตรกรจังหวัดนครปฐม เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโรจนสุพรรณ อาคารศูนย์เรียนรวม สาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เพื่อพิจารณาร่างข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เรื่องการพัฒนาห่วงโซ่คุณค่าทางเกษตรกรรม ของสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐม และได้มีกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ เพื่อพัฒนาห่วงโซ่คุณค่าเกษตรกรรมของเกษตรกร ในด้านการแก้ไขปัญหาและพัฒนาองค์กร การนำข้อมูลปัญหาความต้องการขององค์กรเกษตรกร สู่การประสานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านการตลาดและช่องทางการจำหน่าย ศักยภาพการผลิต ให้สามารถลดต้นทุนการผลิต พัฒนาศักยภาพด้านการตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โดยส่งเสริมการตลาดทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ก่อให้เกิดการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐม จึงนำประเด็นปัญหามาแก้ไข โดยจัดทำเป็นโครงการเสริมสร้างความรู้การตลาดและช่องทางการจำหน่ายด้านน้ำดื่ม แก่เกษตรกรการเกษตรดอนตูม จำกัด เพื่อส่งเสริมให้ความรู้ด้านการวางแผนการตลาด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สหกรณ์การเกษตรดอนตูม จำกัด ตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so